สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้นกก็พาขี่รถเล่นเนาะจ้ะเนาะ พาขี่รถเล่นพาขี่รถเลาะคือเก่าแหละ ก็พามาเบิ่งอันปลาเด้อจ้ะปลามันขึ้น สิมาหาดักตาข่ายหว่านแหเนาะจ้ะ ต้องเบิ่งก่อนว่ามันขึ้นบ่มันมีปลาบ่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็มีหลายอยู่ดอกจ้ะปลาปลานิล ลูกปลานิลเนาะจ้ะเนาะ ฝนมันตกเด้อจ้ะฝนมันตกมื้อนี้ เปียก ฝนตกเปียกหมด ยางก็เปียกละจ้ะกรีดบ่ได้ดอกจ้ะมื้อนี้ ตกหนักเลยมื้อนี้ เห็นบ่ได้ยินเสียงบ่จ้ะ ต้องน้องสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่น้ำไหล
ปลาตอด
นะ
ข้างทาง ข้างฝั่งนั่น ดึง
เห็นบ่จ้ะปลาตอดนอกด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 อกนะ สิพาไปหาเก็บผัก เก็บผักไปกินกับ ป่นนะจ๊ะสิไปตำป่นปลาอยากคิดอยากนะจ๊ะบ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยากตำป่นปลา บ่ค่อยมีผักหยังดอกจ้ะ บ่ค่อยมีผักหยังดอก อันนี้พาขี่รถเล่นนะจ๊ะเนาะ อันนี้มันเป็นหยังเกาะลำลำธารใหญ่ลำธารใหญ่ต่อมาจากอ่างประแสเด้อจ้ะ น้ำมันไหลต่อกันไปหมด อันนี้เขาปลูกข้าวโพดนะจ๊ะเด้อนกหาอันเจ้าของเพิ่นอยู่นกอยากกินข้าวโพดข้าวเหนียว ที่นกปลูกนั่นมันคือข้าวโพดไก่เด้อจ้ะมันกินบ่ได้ มันกินบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้ะ หาคนปลูกก็หาเจ้าของปลูกบ่เจอ <laughs> แถวที่นกอยู่นี่คือว่าเพิ่นสิปลูกพวก มันสำปะหลังเนาะจ้ะ ปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกฟักทองตอนนี้คือว่า ราคาถูกราคาถูกเนาะจ้ะเนาะคือว่าคนปลูกหลาย คนปลูกหลายราคาก็เลยถูก เจ้าของอยู่ไหนอะพี่ อันนั้นเขาลูกนั่นก็คือเขาที่นกกรีดยางเนาะจ้ะ ธรรมศาสตร์บ่พี่น้องจ๋า อยู่บ้านเฮานี่ธรรมศาสตร์สุดแล้วนะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งบริเวณรอบ
มาเราจะถ่ายรูปเลย
ๆฮะ ไปพาขี่รถเล่นก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พาขี่รถเลาะหาเก็บผักเกษตรผักกระถินนะจ๊ะ น้ำเต็มเลยเห็นบ่พี่น้องจ๋าผักบุ้งด้วยนะ ลึกแท้ได้นะ <laughs> ท่วมหัวด้วยนะพี่น้องจ๋า เห็นบ่อันเขาเอิ้นอีหยังก่อนอันนี้ อะไรนะพี่
อะไร นกเลย
เขาเรียกนกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ หัวสมองนกไปหมดแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า
เอาบุ้งเอาไหม
จำหยังบ่ค่อยได้ เก็บผักบุ้ง
เอาไปเลย
อืม โอ้ มันสิเก็บได้บ่ น้ำลึกนะ โอ้พามึงน้ำก่อนจ้ะพี่น้องจ้า น้ำไหล น้ำไหลจากท่อนะจ๊ะท่อน้อยๆ พอดีว่ามีอันพ่อใหญ่คนคนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะถามซื้อปลาจากเพิ่นตรงที่นกจอดลงหันนี่จ้ะแต่ว่านกบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะอยากอายนะจ๊ะ ได้ปลากดมา ปลากดมาเด้อจ้ะพี่น้องพี่ถุงรั่ว เพิ่นใจดีเพิ่นบ่ขายเด้อจ้ะสามตัวนี้เพิ่นบ่ขายเพิ่นให้มากินฟรี เพิ่นให้มากินฟรีจ้ะเพิ่นใจดีคักยังวะ เก็บบ่ได้ดอกจ้ะมันน้ำมันหลายเนาะ น้ำมันหลายไปหาผักเกษตรดีกว่า หาผักเกษตร อยู่ธรรมชาติเฮาจั่งซี้แหละเนาะจ้ะมีความสุขเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นกมักเด้อจ้ะอยู่แบบนี้ มีความสุข โอ้เขาขุดลอกหยังไว้ เป็นตาย้านเนาะจ้ะเนาะ ลึกแท้เดะนี่ เขาขุดไว้ทำไมพี่
เก็บน้ำ
เขากักน้ำไว้ถ้าใช้หน้าแล้ง ที่นกเคยพาขี่เบิ่งแต่กี้แหละจ้ะที่แล้งแล้งที่บ่ค่อยมีน้ำอะจ้ะ ตอนนี้ไปทางไหนก็มีแต่น้ำ เบิ่งฝั่งนี้ติล่ะน้ำท่วมป่ายาง <laughs> ยังเอาฝนตกแรงคักจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เห็นบ่ น้ำท่วมป่ายางเลยแหมจ้ะ น้องเกดบ่ได้มาเด้อจ้ะน้องเกดโตใหญ่นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้สามคน <laughs> เพราะว่าบักหลามีตะกร้านั่งมีที่นั่งข้างหน้านะจ๊ะ มีแต่ป่าปาล์มกับป่ายางน่ะจ้ะแถวที่นกอยู่นะจ๊ะเนาะ ธรรมชาติล้วนๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋า ตกแรงมื้อนี้ตกแรงคัก ตกทั่วเลยเด้อจ้ะ อยู่ฉะเชิงเทราที่พ่อกับแม่นกเพิ่นอยู่ก็ตกคือกันเด้อจ้ะเด้อ ตกคือกัน เห็นบ่ตรงนี้ก็มีข้าวโพด เพิ่นปลูกหลายเด้อจ้ะข้าวโพด แต่ว่าข้าวโพดราคาดีอยู่ บ่แม่นข้าวโพดไก่เด้อจ้ะ ที่ราคาดีอะ ข้าวโพดกิน ข้าวโพดกินเด้อจ้ะ โลละยี่สิบบาท ข้าวโพดไก่ที่นกปลูกน่ะ มันกินบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ถ้าถ้าว่ามื้อไหนว่างนกก็สิพาไปเก็บมาทะลองต้มให้กินเบิ่งเนาะจ้ะ มันสิเป็นแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ป่าข้าวโพด ทางลื่น ทางลื่นๆนะจ๊ะ บ่ได้ขี่เร็วนะจ๊ะ แต่ว่า เวลาถ่ายแล้วมันจะแบบเหมือนเป็นภาพเร็วเนาะจ้ะเนาะ อิหยังเหลืองๆ ดอกดาวเรือง เขาปลูกดอกดาวเรืองขายเห็นบ่ มีแต่ป่า เข้ามาในป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ งามงามนะจ๊ะเนาะ ขอบอ่างเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะ ของหลวง อันนี้เขาปลูกอิหยังเกาะโกโก้เนาะจ้ะ สวนโกโก้เนาะจ้ะเนาะ ต้นยังน้อยอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเอากิ่งปาล์มมาคลุมไว้เพื่อบ่ให้แบบว่า มันโดนแสงแดดจนเกินไปเนาะจ้ะ มันก็สิบ่ใหญ่ถ้าว่า มันโดนแสงแดดเกินไปจั่งซี้แหม ไปหากฐินก่อน ไปเก็บกฐินไป ฮอดป่ากฐินแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เก็บก่อนเนาะ เก็บ
เน่าหมดแล้วนี่
มันเน่า เน่าหลายเนาะจ้ะ โอ้ตั้งแต่ที่เรามาเก็บคราวนั้นน่ะพี่ นานมาก น้ำ
เน่าไหม
มันนานน่ะเดะ เลยเน่า ธรรมชาติดีอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เย็นเย็นมา ตกค่ำค่ำกลางคืนมาก็เป็นตาย้านเนาะจ้ะ ในป่า <laughs> นกสิพาย่างไปเบิ่งแล้วจ้ะ งามงามเนาะจ้ะหินเพิ่นเรียงไว้เนาะจ้ะเนาะ กันเพื่อบ่ให้กำแพงมันแตก ผนังมันแตกเนาะจ้ะ มืดก็สิมืดอะล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า สิกลับบ้านแล้วสิกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ บักหลาแอวแล้ว ป้าตะไคร่น้ำมันขึ้น ตะไคร่น้ำ เขียวอึ้งลึงอยู่ เห็นบ่มืดแล้วครึ้มฝนนำจ้ะแล้วก็มืดนำแล้ว หกโมงแลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้น้องเกดท่าละมั้ง น้องเกดท่าแล้วบ่ได้ไปตลาดเนาะจ้ะบ่ได้ออกไปไส เดี๋ยวมื้อตลาดสิพาน้องเกดเพิ่นไปซื้อปลาหมึกอยู่ดอกจ้ะเพิ่นอยากกินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นอยากกิน เพิ่นอยากกินนกก็สิพาเพิ่นไปซื้อปลาหมึกมาย่างอยู่ดอก จักมื้อใดสิได้ออกตลาดดอกจ้ะเพราะว่าบ่ค่อยว่างเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้กรีดยางก็ต้องเฮ็ดอย่างอื่นได้ บ่ได้ว่าอยู่ซื่อๆเนาะจ้ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า